นี่เดี๋ยวบอกเขาเนี่ยนะ หนึ่งสองสาม
ตัวท่านครับ
นะครับน้องชายเป็นไงบ้างเกมมาชกเราวันนี้
ก็ไม่มีแรงครับ ก็เป็นเพราะหยุดไปนานครับ
นี่คือเหตุผลเลยนะที่
น่าจะใช่ครับก็ผมหยุดไป4 เดือนแล้วไม่ได้ซ้อมไม่อะไรเลย4 เดือน
ไฟนี้ไม่ได้ซ้อมเลยหรือว่า
ก็ไฟนี้ก็เข้าค่ายมาเดือนนึงครับ เข้าค่ายมาก่อนชกก็เดือนนึงครับ
ระบบหายใจมันก็มีส่วนนะ
ก็มีส่วนเพราะ4 เดือนผมพักไปไม่ได้ซ้อมไม่อะไรครับ
วันนี้กลับมาเรียกความมั่นใจให้ตัวเองแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับก็สภาพร่างกายตัวเองด้วยแล้วกำลังตัวเองด้วย
อาวุธไหนบ้างครับที่เรามั่นใจเลยว่าจะ
ก็หลักเหลี่ยมมวยครับก็ อะไรว่าหลักเหลี่ยมมวยชนะเขาครับแต่ว่ากำลังตอนนี้กำลังพยายามให้ดีขึ้นครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้าง
ผู้ชกมาก็ต่อยดีครับก็ชื่นชมเขาเขาต่อยดีมาก
อาวุธไหนบ้างที่สร้างความกังวลหนักใจให้เรา
ก็ ถ้าเขาหนักใจเราก็คือหลักเหลี่ยมมวยครับเขาน่าจะแพ้แล้วครับก็คือส่วนเราก็ ไม่ชอบหมัดชอบศอกของเขา
จังหวะยกหนึ่งปลายยกหนึ่งโดนศอก
ก็โดนนิดก็ไม่เมาครับ
โดยรวมพอใจผลงานตัวเอง
อะไรนะครับ
โดยรวมพอใจผลงาน
ก็ ผลงานตัวเองครับ ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็ยอมรับว่าไม่ดีครับ
ตรงไหนบ้างที่ต้องไปเสริมเป็นระดับแรก
ตอนอันดับแรกหลักๆเลยครับก็คือเรื่องกำลังครับ
กำลังเรื่องสภาพร่างกายเลย
ครับผมกำลังในสภาพร่างกายครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วกลับมาแจ้งเกิดได้อยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ FC ที่ติดตาม
ก็ ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจผมจะเอากำลังกับสภาพร่างกายตัวเองขึ้นมาให้ได้ครับผม
ผมปีนี้อายุเท่าไหร่
28ครับ
28จากจังหวัด
ละเอียดครับผม
โอเคน้องยินดีด้วยครับชนะ
เจหนุ่มว่าไงครับ
ก็นั่นแหละครับกำลังนั่นแหละ ก็อยาก ก็ไม่รู้พูดไงหยุดไปนานด้วยแล้วก็เพิ่งกลับมา ก็ถ้า5 ยกนี้ก็ต้องทำการบ้านเยอะหน่อยแหละต้อง พอสมควรเลยแหละครับ
ไปร่างกาย
ผมว่าอยู่ที่น้องเขามากกว่าครับถ้าตั้งใจซ้อมอะไรเงี้ยก็ไม่เกิน ไฟหน้าก็อาจจะต่อย5 ยกก็ได้ก็ไม่แน่ไฟหน้า ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้มงคลเพชรเพชรยินดีด้วยนะครับก็อย่าพยายามกระตุ้นให้น้องกลับมาให้ได้อีกครั้งนะครับ
ครับขอบคุณครับ